มาจะแนะนำให้รู้จักสบู่ถ่านน้ำผึ้งของมิสเตอร์ดี ไม่ใช่ถ่านหุงข้าว อันนี้เป็นถ่านไม้ไผ่มีกระบวนการผลิตและคุณสมบัติที่ดีกว่าถ่านทั่วไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะถ่านไม้ไผ่สามารถปล่อยประจุลบและรังสีอินฟราเรดยาวออกมา มีผลทำให้ออกซิเจนในร่างกายเพิ่มขึ้น ระบบไหลเวียนโลหิตก็ดีขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นนั่น ผิวพรรณมันก็เปล่งปลั่งไงครับคุณ นอกจากนี้เด่นสุดคือคุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่ที่ดูดซับสิ่งสกปรก ดูดซับไปถึงเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกมาจากรูขุมขน ลดการเกิดสิวได้เป็นอย่างดี คนขี่มอเตอร์ไซค์ทำงานเอาหน้าฝ่าแดดฝ่าฝุ่นวัยรุ่นฮอร์โมนคลั่ง ใบหน้ามีปัญหาสิวอักเสบเชิญครับ สบู่ถ่านไม้ไผ่ได้ผลดีจริงๆ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำผึ้งมะขามน้ำมันส้ม ช่วยบำรุงผิวให้สดชื่นและแจ่มใส และแน่นอนครับ สบู่มิสดีทุกก้อนมี shea butter ช่วยผิวชุ่มชื้นไม่แห้ง สัมผัสผิวนุ่มได้ตั้งแต่ก้อนแรกที่ใช้ สบู่มิสดีเน้นใช้น้ำมันจากธรรมชาติ ด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็นเพื่อคงคุณค่าของส่วนผสมธรรมชาติให้มากที่สุด ทุกก้อนปราศจากสารเพิ่มฟอง สารฟอกขาว สารสเตียรอยด์รักสุขภาพ รักธรรมชาติต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี ทีนี้มาเรื่องที่หลายท่านยินดีกันวันนี้นะฮะหลายท่านสอบถามกันมามากเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท มีข้อมูลหลายเรื่องที่ท่านอยากจะรู้อยากจะทราบถามมา อ่ะโดยเฉพาะความกังวล ของคนที่ไม่ใช่คนชรา คือวันนี้คนชราไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่าเงินเข้าตั้งแต่เนี่ยฮะมันมีตัวอย่างอยู่ว่า เออนะฮะนี่เดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับมีคนเขารับตอนตีสองสามสิบสี่นะฮะก็เป็นข่าวผ่านธนาคารกรุงไทย เงินเข้าตั้งแต่ประมาณตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะอืม คนชราอายุหกสิบขึ้นปีปีขึ้นไปวันนี้ก็มีความรู้สึกแฮปปี้กันเป็นเป็นทั่วหน้านะครับ ในเรื่องของอ่าเอาว่าของคนชราก่อนหกสิบปีขึ้นไปเฟสสองนะฮะขณะนี้ส่วนใหญ่น่าจะรับกันไปแล้ว นะฮะเออทีนี้คนที่ยังไม่ได้รับท่านผู้ฟังครับ นะฮะก็ไปเช็คดูฮะที่แอป อ่าแอปเอ่อทางรัฐนะครับท่านผู้ฟังฮะไปเช็คดูที่แอปทางรัฐนะครับ ซึ่งถ้า ท่านยังไม่ได้รับ นะ ก็อนุมานได้ว่าขณะนี้ท่านอาจจะมีปัญหาบางเรื่องเช่นท่านยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือไม่ ท่านยังไม่ได้รับนะท่านอันนี้อายุหกสิบปีขึ้นไปนะ ใครที่รับแล้วก็แล้วไปที่ยังไม่ได้รับไปเช็คดูครับหนึ่งไปเช็คที่เว็บทางรัฐนะครับว่าตกลงนะคุณมีสิทธิ์หรือไม่ ถ้าคุณไม่มีสิทธิ์นะครับก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> แต่ถ้าคุณมีสิทธิ์ นะก็ต้องไปดูอีกครับว่าขณะนี้เนี่ยบัญชีของคุณเนี่ยผูกกับแอปทางรัฐเอ่อบัญชีของคุณเนี่ยผูกกับพร้อมเพย์หรือยัง เอ้ยพร้อมเพย์เนี่ยผูกกับบัตรประชาชนหรือยังเออพร้อมเพย์มีแล้ว นะครับอาจจะเป็นธนาคารไหนก็ได้เอาได้หมดเลยนะผูกได้หมดเพียงแต่ว่าพร้อมเพย์นั้นต้องผูกกับบัตรประชาชนนะ หมายเลขบัตรประชาชนนะห้ามไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะถ้าผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ครับคุณคุณพี่คุณคุณแม่คุณยายนะครับแจ้งให้ทราบหลานๆก็ไปบอกด้วยนะว่าถ้าคุณยายคุณแม่อายุหกสิบกว่าแล้วยังไม่ได้รับเนี่ยไปดูตรงนี้ด้วย แล้วไปดูเรื่องสิทธิ์อ่ะสิทธิ์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่านะเขา ของท่านเนี่ยถ้าอยู่ในขั้นตอนที่สามนี่คืออยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์ซึ่งมันไม่ใช่แล้วแหละนะก็จะมีสองขั้นคือแต่ถ้าขั้นที่ห้าเนี่ยคือได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะแต่ถ้าอยู่ในขั้นที่สี่เนี่ยคือไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่ได้รับสิทธิ์ยังไงเอาชี้แจงให้ฟังนะฮะสิทธิ์ที่จะได้รับสำหรับคนอายุหกสิบปีขึ้นไป ตอนนี้นะครับหนึ่งครับต้องมีสัญชาติไทยอายุหกสิบปีขึ้นไปตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยานะนับตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยาตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหกเจ็ดเนี่ย ขีดเส้นขาดอยู่ตรงนั้นหกสิบปีขึ้นไปจากวันนั้นขึ้นไปปั๊บนี่มีสิทธิ์ทันทีมีสัญชาติไทยนะฮะได้รับเงินทันทีสองครับอ่าอันนี้ต้องดูด้วยว่ารายได้ของคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายทั้งหลายเนี่ยนะครับ อ่าปีหกหก อ่าเขาขีดเส้นปีหกหกนะท่านแจ้งภาษีไปนี่นะครับปรากฏว่ามีรายได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีหรือไม่ ถ้าเกินไม่ได้นะต้องน้อยกว่านั้นนะครับหรือไม่ก็ท่านท่านครับถ้าไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินดาวไม่ได้ส่งภาษีไม่มีเงินพึงประเมินนะ ก็ตรวจสอบด้วยว่า ท่านมีเงินฝากเกิน ห้าแสน ไหม เส้นขาดเนี่ยตัดกันที่วันที่สามสิบมิถุนายนหกเจ็ด ถ้าหลังจากนั้นไม่เป็นไรก่อนหน้านั้นถ้าเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีของท่านรวมแล้วเกิน ห้าแสน ท่านไม่มีสิทธินะนะครับนอกจากนั้นครับจะต้องไม่เป็นผู้ต้องขังสี่ประเภทนักโทษเด็ดขาดนักผู้ต้องขังระหว่าง เรียกว่าระหว่างพิจารณาคดีนะฮะผู้ต้องขังผู้ต้องกักขัง นะครับแล้วก็ผู้ต้องกักกัน นับวันเส้นขีดขาดคือวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้นไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ต้องไม่ใช่ คนที่เคยได้รับไปแล้วนั่นคือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการอันนั้นได้รับไปแล้วนะถ้าท่านอายุหกสิบปีแล้วท่านอยู่ในกลุ่มนั้นท่านก็ไม่ได้ นั่นแหละครับคุณบัตรมีประมาณนี้ ถ้ามีคุณบัตรครบ ไปเช็คแอปทางรัฐแล้ว อ่าผ่านนะครับอยู่ในขั้นที่ห้าไม่ใช่ขั้นที่สี่นะขั้นที่ห้าผ่านนะแล้วเขามีข้อความมาบอกไว้ว่านะครับยินดีคุณได้รับสิทธิ์การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอของผู้สูงอายุเนี่ยถ้าท่านมีข้อความแบบนี้อ่ะเรียบร้อยขั้นตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับคือผูกพร้อมเพย์กับ เลขบัตรประชาชนถ้ายังไม่ทำไปทำ ไปทำที่ธนาคารเลยครับยังมีโอกาสเพราะเดี๋ยวเขาจะจ่ายซ้ำ นะครับอีกสามครั้ง นะจ่ายซ้ำวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เดือนหน้าอีกหนึ่งครั้งท่านต้องผูกพร้อมเพย์เนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าก่อนวันที่ยี่สิบห้า นะครับแต่ถ้าไม่ทันอีก จ่ายซ้ำรอบที่สองเนี่ยยี่สิบแปดมีนาท่านต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ยี่สิบห้ามีนา นะครับแล้วถ้าไม่ทันอีกจ่ายซ้ำรอบที่สาม ยี่สิบแปดเมษายนนะครับผูกพร้อมเพย์ให้ทันวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะ อ่ะถ้าสามครั้งแล้วนี่ปรากฏท่านยังไม่ผูกพร้อมเพย์ท่านยังโอนให้ท่านไม่ได้ <laughs> เขาถือว่าท่านไม่อยากได้นะครับ หมดถูกตัดสิทธิ์ทันทีสว่างอ่ะนี่คือเรื่องของคนอายุหกสิบปีขึ้นไปนะฮะที่ยังไม่ได้รับนะฟังเงื่อนไขหมดแล้วนะเข้าใจดีอ่ะทีนี้ เฟสสามเฟสสามคือมนุษย์ปกติ <laughs> นี่ฮะกลุ่มใหญ่เลยกลุ่มนี้เนี่ย รู้สึกจะสามสิบกว่าล้านนะอันเนี้ยสามสิบกว่าล้านคนนะผมจำตัวเลขไม่แม่นแต่ประมาณนี้ครับนี่กลุ่มใหญ่เลยเป็นกลุ่มที่ทางเพื่อไทยเขา เล็งไว้ว่าจะแจกเป็นเงินดิจิตอล อันนี้กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะท่านครับแน่นอนเพราะระบบดิจิตอลอย่างที่บอกให้ฟังว่าที่ล่าช้าเนี่ย ก็ติดตามรู้ทันก็ทราบนะครับว่าระบบดิจิตอลเนี่ยมันจะต้องทำนะเครือข่ายบล็อกเชนมีการทดลองใช้มีอะไรแล้วพูดตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่เดือนสิงหากันยาผมว่าแล้วมันไม่ทันแน่นอนดูจากไทม์ไลน์นะครับเพราะขณะนั้นเนี่ยเพิ่งว่าจ้างบริษัท เข้ามาดูแลเองอ่ะมีเวลาไม่มากนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยออกแบบระบบบล็อกเชนเสร็จเรียบร้อยมันต้องทดลองใช้ก่อนด้วย เห็นว่าจะทดลองใช้ประมาณมีนาประมาณเนี้ยนะกุมภามีนาประมาณนี้ นะครับแล้วแจกนี่นะครับเห็นนะคุณจุลพันธ์บอกว่า จะทดสอบประมาณกุมภามีนานะครับเงินน่าจะได้ประมาณมีนาเมษา คือเขาพยายามจะแจกให้ทันสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยนะครับช่วงนั้นน่ะก็จะเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอยเงินก็จะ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 สะพัดแล้วนะครับ นะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังพัฒนาระบบแอปทางรัฐที่เรียกว่าซูเปอร์แอปเนี่ยแหละ นะครับอืม นะฮะทีนี้น่าจะเสร็จอย่างที่ผมว่าอ่ะ ทีนี้ใครได้เงินบ้างอ้าวฟังดีๆแน่นอนครับผู้มีสัญชาติไทยอายุสิบหกปีขึ้นไป อ่านับนับกันนาที่วันที่สิบหกกันยายนนะ สิบหกปีขึ้นไปนับสิบหกกันยายนนะครับอ่านะฮะเป็นผู้มีรายได้ นะครับไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ต่อปีอันนี้นับปีภาษีหกหกนะ อ่าหกเจ็ดไม่เป็นไร นับปีหกหกนะจ๊ะไปดูเลยหกหกท่านเสียภาษีไปเท่าไหร่ยังไงถ้าเกิน แปดแสนสี่หมื่น ท่านไม่ได้นะแต่ถ้ารายได้ท่านต่ำกว่านั้นได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังไม่จะต้องไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายรวมทั้งสถาบันการเงินด้วยนะครับ รวมกันแล้วเกิน ห้าแสน บาท ตัดขาดที่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นไม่เป็นไรหลังจากนั้นท่านมีเกิน ห้าแสน ไม่เป็นไรแต่ก่อนหน้านั้นถ้าท่านมีนะน้อยกว่า ห้าแสน ท่านมีสิทธิ์ นะครับไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐและผมเติมให้หน่อย สำหรับคนที่ได้สวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วรอบแรกรอบสองเฟสหนึ่งเฟสสองนี่ได้ไปแล้วได้ไปแล้วนะไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ก็จะเป็นเฟสสามเท่านั้นท่านฟังนะฮะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ เตือนนะเฟสสามใครที่ยังไม่ไปลงทะเบียนแอปทางรัฐ ไปลงทะเบียนซะไปโหลดแอปทางรัฐเข้ามาไปศึกษาหาความว่าโหลดยังไงทำยังไงไม่ทราบไม่รู้ก็ไปสอบถามไปให้ลูกให้เต้าทำให้ นะครับไปจัดการให้เสร็จสับเสร็จแล้วโหลดเว็บทางรัฐมาแล้วก็ลงทะเบียนซะให้เรียบร้อยเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วนะเผื่อเวลาเอาไว้บ้างเอาลงทะเบียนเรียบร้อยปั๊บเขาตอบกลับมาขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้า นะถ้าท่านปุ๊บขั้นห้าแล้วเนี่ยถือว่าผ่านปุ๊บเนี่ยนะถ้าขั้นสี่ไม่ผ่านแสดงว่าคุณบัตรท่านเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดมันจะติดขัดข้อใดข้อหนึ่ง ถ้าผ่านปุ๊บนี่รอเลยฮะแล้วอีกเรื่องที่ต้องไปทำคือผูก นะครับพร้อมเพย์ถ้าไม่มีพร้อมเพย์ไปธนาคารไปทำซะแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ กับเบอร์บัตรประชาชนเนี่ยนะเบอร์บัตรประชาชนไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะเบอร์บัตรประชาชนเท่านั้น อ่ะถ้าทำอย่างนี้เรียบร้อยก็นั่งรอเลยครับประมาณเมษานะมีนาเมษาเนี่ย ได้รับแน่นอนเร็วกว่าที่ผมคาดเอาไว้ <laughs> ผมคาดเอาไว้เขาบอกว่าไตรมาสสองใช่ไหมฮะเป็นต้นไปผมก็คาดไว้เอาไตรมาสสองนี่ช้าสุดก็น่าจะไม่เกินมิถุนาแต่นี่ไตรมาสสองเนี่ยเริ่มต้น มกรากุมภานะมีนาไตรมาสสองเริ่มเมษานะครับแต่นี่เขาจะแจกตั้งแต่มีนาเมษาไม่ทราบยังไงเหมือนกันเพราะกุมภามีนาติดตามข่าวนะ เขาจะเทสระบบบล็อกเชนถ้าระบบบล็อกเชนใช้ได้เงินดิจิตอลลงทันที รัฐบาลต้องแจกเป็นเงินดิจิตอลเท่านั้นครับเพราะเป็นนโยบายที่หาเสียงเอาไว้หนึ่ง สองอย่างที่เราทราบกันดีว่าโครงการนี้ไม่ใช่แค่กระตุ้นเศรษฐกิจเฉยๆ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเครือข่ายทางการเงินที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ digital money ซึ่งรู้ทันก็มาเล่าหลายรอบแล้วว่าประเทศอื่นๆขณะนี้ จากที่จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยตอนนั้นยังเงียบๆประเทศนู้นประเทศนี้ยังงอกแงะงองแง นะครับยังไม่เห็นมีข่าววี่แววอะไรกันมากว่าใครจะทำกันบ้าง เราจะทำตั้งแต่ปีหกหก หกเจ็ดก็แล้วนะก็มีไอ้จระเข้ขวางคลองแทนที่จะร่วมมือกันช่วยเหลือประเทศชาติให้มันก้าวหน้าแซงประเทศอื่นๆเขาไม่ฮะก็จะมีไอ้ตุ้มถ่วงไอ้พวกอย่างเงี้ย เต็มบ้านเต็มเมืองก็ทำไม่ได้ จริงๆถ้าร่วมมือกันนะมั้งฮะธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมมือกัน นะถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันเนี่ยการแก้กฎหมายการเงินไม่ใช่เรื่องยาก นะครับแหล่งเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ให้เขาใช้ จริงๆแหล่งเงินนี่มันไม่ได้มีแค่งบประมาณแผ่นดินเฉยๆนะท่านผู้ฟังครับขณะนี้แหล่งเงินซึ่ง มันอยู่ในรูปแบบอื่นซึ่งมันเป็นเงินของรัฐ มันเป็นเงินของกระทรวงการคลังมันเป็นเงินของพวกเรา นะครับซึ่งคนที่จะอนุมัติเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นรัฐบาลในการใช้อย่างเช่นเงินที่อยู่ในสภาพ เรียกว่าสภาพคล่องส่วนเกินของรัฐวิสาหกิจต่างๆโดยเฉพาะธนาคารทั้งหลาย นะฮะซึ่งเป็นของรัฐนี่แหละ เคยเล่าให้ทราบให้ฟังแล้วนะฮะไอ้สภาพซ่องคล่องส่วนเกินเนี่ย มันคือกำไรของธนาคารพาณิชย์ซึ่งมันเป็นของรัฐไง นะมันเป็นกำไรแต่นี่กำไรเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังก็ก็จะใช้มันก็มีวินัยการเงินการคลังบังคับอยู่ให้ยืมใช้ได้มาตราสามสิบแปดที่เคยพูดให้ฟังบ่อยๆยืมใช้ได้ นะเพียงแต่ไอ้ประยุทธ์เนี่ยมันใช้ซะจนเต็มเพดานแล้วนะเพียงแต่ถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยให้ความร่วมมือขยายไปหน่อยนึงก็ไปยืมมาใช้ป่านี้เงินดิจิทัลแจกไปถึงไหนถึงไหนแล้วท่านฟังครับระบบบล็อกเชนบล็อกเชนก็ทำงานกันได้ ไปถึงไหนไหนแล้วป่านี้เงินดิจิทัลเราเนี่ยนะประกาศใช้เป็นประเทศแรกๆในอาเซียนในเอเชียซะด้วยซ้ำหรือเปล่านะฮะก็สูสีกับจีนนะว่างั้นเถอะ นะแต่ปรากฏว่านี่แหละครับไม่เอาไม่ยอมให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแก้ขยับเพดานอะไรไม่ได้จะไปหยิบเงินตรงเนี้ยมาใช้ก็โดนด่า หาว่าจะไปเอาเงินออมสินมาใช้เอาเอามันก็เงินของกูเนาะ <laughs> มันเงินของรัฐบาลเขา นึกออกไหมฮะก็เป็นรัฐก็เป็นรัฐวิสาหกิจคุณมีกำไรกำไรนั้นเป็นของใครครับ แล้วถามว่านายเศรษฐพุทธหรือไอ้ผู้ว่าธนาคารทั้งหลายเนี่ย จะเป็นออมสินอาจจะเป็นธกสเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของเงิน เป็นแค่พนักงานทำงานตามระบบแล้วเงินก็อยู่ในบัญชีอย่างนั้น กองอยู่แบบนั้นแหละครับเออไม่สามารถเอาไปทำอะไรออกดอกออกผลช่วยเป็นประโยชน์กับประเทศชาติกองอยู่แบบนั้นครับเออ แล้วก็เนี่ยฮะคนจะใช้ได้ก็คือเจ้าของเงินกระทรวงการคลังพอจะใช้มันบอกไม่ได้ผิดวินัยการเงินการคลังโน่นนี่นั่น นะฮะก็ขวางกันแบบนี้ <laughs> นะนอกจากนั้นเนี่ยครับแม้กระทั่งไอ้เงินเอ่อเรียกว่าอ่าเขาเรียกอะไรเงินคงคลังใช่ไหม เอ่อเงินสำรองเงินทุนสังสำรองระหว่างประเทศโทษทีฮะไอ้ตัวนี้ก็อีก นะฮะกอดกันเอาไว้นะธนาคารแห่งชาติกอดกันไว้กอดกันเอาไว้นะฮะดองเอาไว้ขนาดนี้หลายแสนล้านแล้ว ไม่รู้มึงจะกอดเอาไว้ทำไมนะเงินทองเหล่านี้นะก็กองไว้อย่างนั้นแหละครับนะแต่ถ้าเป็นรัฐบาลนายประยุทธ์นะผมว่าแม่งง่าย <laughs> เป็นเช่นนี้แหละครับแต่ไหนอ้าวทีนี้อย่างที่บอกให้ฟังในเงินดิจิตอลกำลังจะมาในขณะที่ประเทศอื่นๆผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆประเทศขณะนี้เขาเริ่มกัมพูชา นี่ แบงก์ชาติกัมพูชาเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมเขาประกาศขยับแล้วนะครับเรื่องของเงินดิจิตอล นะแก้กฎหมายกันแล้วนี่มาทีหลังเรากำลังจะแซงแล้วสิงคโปร์น่าจะแซงแล้วล่ะครับกำลังจะแซงแล้วขณะนี้เขาพร้อมที่จะใช้แล้วระบบเงินดิจิตอล นะครับซึ่งสอดประสานกับนโยบายของนายทรัมป์พอดี ทักษิณเหมือนรู้ล่วงหน้าว่าทรัมป์มาเนี่ยนะครับไอ้เรื่องเงินดิจิตอลมันจะขยับแน่ นะฮะในขณะที่ประเทศอื่นเขาเตรียมอยู่พอทรัมป์มาปั๊บขยับปั๊บธนาคารชาติอื่นๆเขาก็รับลูกทันทีไอ้ของเรามางุมมางาหลาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อ้าว พักสักครู่นะครับเดี๋ยวไปดูที่ศรีสะเกษกัน โอ้คุณทักษิณดูเดือดนะฮะ ดูเดือดขึ้นทุกวันนะ
เรื่องราวข่าวสารการเมืองกฎหมายประเทศไทย
นะฮะถึงขนาดบอกว่าอยากกระทืบ กระทืบไกลอย่างไรอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูสมรภูมิศรีสะเกษกัน
มีหลากหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร คนหนึ่งบอกว่าขาวที่เหลือบอกเหลืองแดงดำฟ้า
ดุเดือดเลือดพล่านงานนี้นะครับ แค้นนี้ต้องชำระพูดง่ายๆแค้นอะไรกับใครอย่างไร
แต่ความจริงนั้นนะมันมีอยู่ได้แค่อันเดียว ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
แล้วสมรภูมิศรีสะเกษนี่นะเพื่อไทยจะชนะหรือไม่หรือใครจะชนะ นะครับเป็นสมรภูมิที่ปะทะกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะครับอ่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับไปดูกันครับท่านผู้ฟังครับ
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
พักสักครู่ครับ
คนเป็นหมื่นล้านสันดานก็มีตั้งหลากหลาย
นะฟังดูรีวิวจากท่านผู้ฟัง ที่เขียนเข้ามาที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์นะฮะ
เจตนาเขาไม่รู้ว่าดีหรือว่าร้าย
รีวิวผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีท่านผู้ฟังครับก็บอกว่าขอชื่นชมยาสระผมและครีมนวดครับใช้ดีมากๆแต่ก่อนเส้นผมบนหนังศีรษะนั้นแข็งเหมือนไม้กวาดเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะคันหนังศีรษะตลอดเวลา หลังจากใช้แชมพูและครีมนวดชุดแรกมาได้สักระยะหนึ่งรู้สึกได้เลยครับนะเส้นผมกลับมานุ่มอย่างเห็นได้ชัดเลยภรรยายังบอกนะครับแล้วก็รังแคก็น้อยลงมาก จึงต้องสั่งแชมพูมาเพิ่มในครั้งนี้ครับสำหรับเรื่องสบู่ใช้สีส้มครับและก็ใช้ดีมากไม่ต้องทาโลชั่นเลยนะแล้วไว้จะมารีวิวให้ใหม่นะครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับแฟนๆผลิตภัณฑ์มิสดีนอกจากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์แล้วยังเขียนรีวิวมาเล่าให้ฟังด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆผลิตภัณฑ์มิสดีมีนะครับครบถ้วนสำหรับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูครีมนวด นะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยฮะสบู่ก็มีทั้งสองชนิดไม่ว่าจะเป็นสบู่ที่เป็นก้อนนะครับอันนี้สบู่ก้อนผสม shea butter หมดทุกก้อน นะครับแล้วก็ผสมเยอะนะไม่ผสมน้อยๆเวลาใช้นี่รู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยว่าผิวหน้ามันจะตึงนุ่มขึ้นมาอย่างได้อย่างเห็นได้ชัด นะครับเพราะว่าเรื่อง ผลของ shea butter นั่นเองแชมพูครีมนวดก็ใช้ shea butter หมดนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการดูแลโปรตีนเพราะนั้นเวลาใช้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ไปเสริมส่งความเป็นซูเปอร์ <laughs> ให้ยิ่งกว่าไปกว่าน้ำมันมะพร้าวทั่วไปหรือแชมพูมะพร้าวทั่วไปนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นผลง่ายโดยเฉพาะแชมพูนี่อยากแนะนำให้ใช้คู่กับครีมนวดด้วยนะท่านผู้ฟังครับแล้วครีมนวดเนี่ยอย่าอย่าเรียกว่าครีมนวดเลยเรียกว่าทรีทเมนต์ดีกว่า สำหรับท่านที่ไปทำผมสีผมอ่าผมเสียอะไรเงี้ยนะใช้ตัวนี้หมักผมได้เลยนะ รับรองครับได้ผลดีทีเดียวอยากให้ใช้คู่กันจะได้เห็นผลครบถ้วนไปกระตุ้น
เรื่องราวข่าวสารการเมืองกฎหมายประเทศไทย
เซลล์ เรียกว่าเซลล์ผม
มีหลากหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร
นะทำให้ผมของท่านนั้นดกดำแล้วก็ร่วงยาก บางท่านใช้ไปเนี่ยปรากฏเซลล์ผมแข็งแรง
คนหนึ่งบอกว่าขาวที่เหลือบอกเหลืองแดงดำฟ้า
งอกช้าลงอีกนะท่านครับอ่ะเล่าให้ฟังแบบนั้น
แต่ความจริงนั้นนะมันมีอยู่ได้แค่อันเดียว
ส่วนอ่า อ่า สบู่เหลวท่านครับส่วนผสมสำคัญ
พูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ซึ่งเป็นเบสสำคัญก็คือน้ำมันอัลมอนด์ ซึ่งอันนี้ตัวดีเลยนะครับตัวดีเลยอัลมอนด์เนี่ยนะครับบวกกับ
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้
น้ำมันอ่าส่วนผสมของซากุระเข้าไป นะครับทำให้ ครีมอาบน้ำตัวนี้หรือสบู่เหลวตัวนี้ liquid soap ตัวนี้ครับมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากกว่าสบู่เหลวทั่วไปตามท้องตลาดนะครับลองใช้ดูแล้วจะติดใจนี่อันนี้ช่วงนี้ผมใช้สบู่เหลวนะครับก็สลับสลับกันไปใช้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาเป็นพันธมิตรของเราอีกอันหนึ่งก็คืออโรแมนตินนะครับอันนี้เป็นเซรั่มหอยทากนะครับบริเวณท้ายทอยนะไม่ไม่ใช่บริเวณเท้าหรือบริเวณอื่นๆเหมือนของยี่ห้ออื่นเขานะอันนี้เป็นเซรั่มเออเป็นเมือกหอยทากบริเวณท้ายทอย นะครับและเป็นสิทธิบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่เราได้มานะครับแล้วตอนนี้เขากำลังจะปั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้สู่ท้องตลาดนะครับซึ่งราคาที่ขายตอนนี้ก็เป็นราคาที่ ก่อนจะสู่ตลาดสากลนั่นแหละท่านผู้ชมครับซึ่งราคาข้างขวดนี่ติดไว้นี่นะครับ ก็ สองพัน กว่าบาท นะครับ สองพันเก้าร้อย เกือบ สามพัน นะนะฮะแต่ทีนี้ตอนนี้ยังซื้อได้อยู่ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่อนาคตผมไม่แน่ใจ ตอนนี้ยังซื้อได้ราคานี้นะก็ว่าไปนะมันครับอ่ะแต่ว่านะฮะเขายืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์ของอโรแมนตินตัวนี้เซรั่มตัวนี้นะครับคุณภาพไม่แพ้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากนอกนะครับเกรด A เลยทีเดียวนะฮะอ่ะลองใช้ดูครับหน้าก็จะเต่งตึงนะฮะแล้วก็หนุ่มขึ้นมานะสาวขึ้นมานะดูสดชื่นขึ้นนะบังครับอ่ะใช้ใช้ครั้งแรกก็จะเห็นผลแล้วนะครับอ่ะ ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ